โอเคพร้อม
ไปพร้อม
ใครมีหูกวางมาใส่
พร้อมครับ พร้อมถล่ม
Go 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 go
คนแท้งนำเลยครับ
มัน
ท่านฮิสคิน
ต้อง แทงด้วยเหรอ
เพิ่ม item 1 ถึง 8เอาใส่ item
จากประสบการณ์ที่เจอมา การแทงไม่ใช่ทางออก
วิ่ง
ต้องใส่กี่อันวะเนี่ย
มึงใส่ไปกี่อันเนี่ย
สองอัน
อันแรก
ยุทธการล่าท้ากวาง
ใส่อันที่สองเลยปะ
เดี๋ยวใจเย็นมันเกิดแล้ว โอ้โห
อุ้ย มันทำ
อ้า
ให้นึกถึง
เอ้ากากนี่ว่าโอ้โหยิง
เอากากนี่ว่า
ทำให้นึกถึง
เลือดไม่กี่ร้อยเอง
จึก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 
กวางเป็ด
อุ้ย
อุ้ย
ใน Don't Starve
กากที่อะไร
กูขอโทษครับ
ใครบอกกาก
กูขอโทษครับ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี AOE ด้วย
โอ้นี่มันคิริน นี่มันคิริน
กิลิน
ไปคิริน
กิลินฮอน
ยิงครับยิง
ยิงอยู่
มันไล่ใคร
ไฟ
ยิง
มันไล่ใครวะ
ไฟ
ไล่เซฟนี่หว่า
ยิงมันไล่กู
แทงตูด
ไฟแยกวิว
แทงตูด เฮ้ยมันหามาหากูแล้ว
ไฟไฟ
โอ้ย
อุ้ยมันยิงใส่ฟ้าได้
ไก่อย่างไกล
โอ้ยมันกวิดกูเฮ้ยเดี๋ยวมันเฮ้ยกวิดไม่แรงเว้ยอย่างนี้แทงได้แทงได้เดี๋ยว
สามีนาหมด
เออแทงได้แทงได้
แทงเลยอ้ามแทงเลยแทงแทงอ้ามแทง
แทงได้
ได้บล็อกได้บล็อกอยู่บล็อกอยู่
เอ้ยอันนี้มันท่าตี physical มันยังไม่ฟ้าผ่า
เฮ้ยเนี่ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าอุ้ยรอบตัวว่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอเอลอีเอลอี
เอ้ยไปติดช็อตติดช็อต
บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ล่าท้ากวาง
ตาย
อ่ะ
เออเอาไว้สองมา
เออตายแล้ว อ่าเป็นไงบู
มีตัวมีอีกตัวอีกเหรอ
ไหนดูหน่อยดิ
อย่าลืมถ่ายรูปนั่งข้าง
เออ
เอาลิงก์
สนุกกันเปล่า
stream อ้ำไป
เก็บของเก็บของ
อ่ะ
เฮ้ยอ้ำไม่ได้
เอาของ
stream ดีกว่า
ไม่ได้ตีม
ไป
โอ้ยไปมาเป็นหัวเลย
บูปินด้วย
อันใหญ่จังวะ
เอาอีกตัวไหม
เอากวางใส่อีกรอบ
อีกตัวอีกตัวไอ้คอมใครแรงๆเปิด stream ซิเพื่อน
เอายังเอายัง
เอาหนึ่งหนึ่ง
เราอัดอยู่เราอัดอยู่เราไอ้นี่ไม่ได้
แสงเนี่ย
Return to sacrifice alone with your faculty for second trophy
one two three
มันจะโผล่หน้ามาทางไหนวะกูจะถ่ายรูป
offer ที่ไฟ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
รอแสง
มามันจะเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้
โอเคนะหนึ่งสองสาม ถ้ากูใส่รัวๆนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นปะ
น่าจะติด
มันน่าจะ summon ได้ทีละตัวเนี่ยอ้ำดูตรงที่ไอ้แสงเนี่ยมันไปรวมกันอะ
นี่ไง ที่มันมีไฟอ่ะ
เออเห็น
เออ
โอ้มันไปเกิดด้านหลังว่ะ
ใช้ครั้งละสองหัวเหรอ
อ้าวติดหลังเพื่อน
เอาติดบั๊ก
ระวังฟ้าผ่า
บล็อกอยู่บล็อกอยู่เฮ้ยมุมไม่สวยเลยว่ะ
เกมนี้ที่สอนไม่ช่วยอะไรใช่ไหม
มุมไม่สวยเลยถ่ายรูปไม่สวย
ยิงตูดแรงกว่ายิงหัวคือแล้วเนี่ย
เออมุมนี้แหละมุมนี้แหละ สวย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 
ติดหลังเพื่อนติดหลังแท้ง
เออ เออแล้วทำไมมาหากูล่ะเพื่อนมันไม่ถูกต้อง
เอ้ยมันวาร์ปมันวาร์ป
ไม่ถูกต้อง
มันยิงนิ่งๆไงเพื่อ
เออ
น
เฮ้ยมึงค้างแสงมาแล้ว
เจ็บ เจ็บ
ไม่ได้ค้างหัวเซิร์ฟค้าง
อันนี้เซิร์ฟ dedicate ไว้ ไม่มีใครเป็น host เซิร์ฟของ stream
ตูดมัน
ปิ้วปิ้ว
มันไม่หันมาหาตูเลย มันไม่มี
นี่ไง
skill ทันเหรอ
บ้านกู
กระตุกแสงปิดเลยก็ได้
เฮ้ยกระตุกขนาดนั้นเหรอ เกมอากาศนี่ยังกระตุกได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอดูไฮไลท์แล้วกัน record ไว้แล้ว
โอ้โห
อันนี้เสกมันต้องเสกกี่ตัว
ง้างธนูไม่ได้เออตายละ
อ่า
มันต้องเสก
แสง
แบบ
กี่ตัว
ว่าโทษปืนคูณสองว่ะ
ที่คำนวณแล้วก็แค่สองตัว
เนี่ยครบละเอามาสี่หัว ครั้งละสองหัว
เอาใครยังไม่แตะเขากวางมั่งเอาเขาไปแตะเอ้ย มา drop แค่สองว่ะต้อง
<laughs>
summon อีกตัวหนึ่งว่ะ
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย เอามาแบ่งกันมั้ง
สัมผัสสัมผัส
เอา
ขอทัชได้ไหมจ๊ะ
เอานี่ไปเออ
มีเขา
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเอาหัวเขากวางที่ไป
ไอ
sacrifice อีกครั้งนึงได้ปะ
ใช่ใช่ต้องเอาไป sacrifice อ๋อ
อ่า
trophy hook นี่ไงไปตรง trophy hook
ใช่ เราต้องทำ
อ๋อ
เราต้องทำเอาไอ้เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ของที่บอส
เฮ้ยอย่าบอกนะมีบอสเกิดไม่มั้ง
What the fuck
กำลังวิ่งไปหา
เขาบอกว่า สามารถหาทองแดงได้ใน
จากหิน
ใต้ดิน
โอ้
อ่าแล้วก็
Forsaken Sacrifice
สำริด ไอ้
บัฟขึ้นอะไรป่ะมีบัฟขึ้นไหม
ที่ Ocean Shore Fort and Strike the Earth
Activate Power กดไหม jump stamina ลดลง
กดตัวอะไรอ่ะ
60% Run stamina ลดลง
ฮะ
60%
อ่านตรงไหนเนี่ยอ่ะ
เนี่ยหน้า trophy
ไอ้ลดลงนี่คืออะไร
มันเขียนว่า
อัตราการใช้อะเหรอ
ใช่
กดเลยกดเลยกดเลย ถ้ามีผลทั้งเซิร์ฟก็ดีเลย
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
คนเดียวอย่างเงี้ย
น่าจะ
บัฟ บัฟส่วนตัว
กดของใครของมันน่ะ เซฟมากดดิ ตรงเนี้ย
อย่างนี้หมายความว่าทุกคนต้องทำ sacrifice อะ
ต้องฆ่ากวาง
ตรงไหนวะ ให้กูกดตรงไหนเนี่ย
เซฟไม่เห็นหัวกวางเหรอ
เห็น
กูเห็น activate เอ้ยไม่ต้องแล้วว่ะ
คือยังไงทุกคนกดได้
เออว่ะ
อ๋อคือมึงต้องมาหาหัวกวางไว้หัวกวางมันจะให้พลังมึงต้องมาเดินต้องเดินมาตรง
ใช่ เดินมา เอา buff อะเอา buff